สวัสดีพบกับช่อง Boorapha channel โอเค ภาคที่แล้วเราก็มาทำอะไรนะ คอกวัวกัน คอกวัวคอกสัตว์กัน แต่บังเอิญคอกวัวคอกสัตว์ผมโดนระเบิดของคีเบอร์ ผมก็เลยไม่รู้จะทำไง ก็เลยปักทอดปักทอด แล้วก็ไปเอาอะไรไม่รู้จากเป็นบล็อกอะจากอันนี้มา ไปจากเนเธอร์มา มาจุดไฟรอบๆเลยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่นี้ ส่วนเราจะทำอะไรนั้น วันนี้ผมจะมาทำ แป๊บนึง แหลก โอเค วันนี้ผมจะมาทำสวนสาธารณะครับ ไอ้สวนสาธารณะยังไงเหรอครับคุณลุง โอเค เดี๋ยวลุงจะบอกให้หลานและหลานนำไปทำนะ ไม้มีพร้อมแล้วใช่ไหม จากนั้นก็ใบไม้ เอาที่ตัดขนแกะไปตัดใบไม้มันก็จะได้นะครับ เออ ดีมาก ดีมาก ทำสวนตรงไหนดีเนี่ย ตรงไหนดีสวน อย่าไปตี ตรงนี้ดีกว่า ไม่ มันแคบเกินไป ตรงหลังบ้านดีกว่า ดีไหม นี่โล่งนี้ โอเค หนึ่ง สอง ไม้หมด เออ พอเลย ไม้กูหมด ไม้หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปหาไม้อยู่ โอเค ขอตัดต่อคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ มันก็ใกล้จะมืดแล้ว นี่หนู หนีหน่อยหนู ไปตัดไม้ให้ลุงเลย ตัดไม้ลุง ตัดไม้ ตัดไม้ เออ ปึ๊บ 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 ทำตามได้นะครับ ไม่ ตัดไม้ ตัดเดี๋ยวนี้ เอ้ย ตัดไม้หน่อย มันก็เข้าไปนอนดีกว่า โอเค ผมขอตัดต่อให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมก็ตัดไปยาวนานเลย แล้วก็มาเข้าเรื่องของเราต่อเนาะ โอเค เท งั้นผมก็ต้องขุด โอเค ได้ละ นี่ สวยไหม อุ๊ย ตรงนี้ มันเป็นตรงนี้ เออ หนู เอาแก๊สไฟมาให้ลุงหน่อย หนู โอ้ ไม่เอาแล้วหนู ไม่เอาแล้ว ใบไม้อยู่ไหน โอเค เรามาตกแต่งกัน ไม่ดูเหมือนสวนสาธารณะเลย อุ้ย สเกเลตัน โอ้โห อุ้ย ตอนนี้ครับ ประจันบานนะ ไปเลย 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 เออ ประจันบานมาเลย อ้าว หาย ไม่ใช่ อุ้ย ชุบ โอ้โห โอ้โห ครั้งเดียวเลย ดาบนี่แรงมาก ไม่มี อะไร เอาอะไร ไม่มี ที่นั่งสวนสาธารณะ ชอบเลยวะ ทอด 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 นี่ แล้วจากนั้นก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะครับ กบไง มีอะไรที่ตกแต่งวะ นี่ก็คือสวนสาธารณะ ที่แตกต่างจาก เป็นหนึ่งแหลกมาก แหลกมาก ไปตีทำไมแกะ ไอ้หนูไปตีทำไมแกะนะ แกะเอาใช้มีประโยชน์อ่ะผิดอัน อันไหนเนี่ย ไม่สุดท้ายอ่ะ หนูเอาแก๊สไฟมา หนู หนู เอาแก๊สไฟจุดตรง เร็วหนูจุดเลยจุดเลย โอเค นี่ก็คือสวนสาธารณะที่ไม่มีใครเปรียบเทียบเหมือน มั้งนะ อ้าว แลกแป๊บ พักผ่อนหย่อนใจ ฮะ เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ดับไฟ ดับไฟสิ ต้องทำอย่างนี้ซะละ
มันแกะเขียนแบบไหน ฮะ
หนีเด็ก โอเคครับ อ้าว ก็ตกแต่งสวนสาธารณะตามใจตัวเองเลย สำหรับวันนี้ ช่อง Boorapha channel ก็มีแค่นี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ